มาก็เปิดกูว่าเลยไม่ต้องแห้งเลย
ก็ไม่เปิดไม่ต้องเล่นก่อน
เปิดเลยเปิดเลย
ไม่ รักนะจุ๊บจุ๊บ
บอกหลักว่าแบบ
บอกก่อนน้องทราย
เยี่ยมนะ
ไม่น้องทรายบางเปียกรักนะจุ๊บจุ๊บ
เนี่ย
เอา
ลองได้บางเพชรรักนะจุ๊บจุ๊บ
ไม่ได้ยิน
รอได้จะไม่ใช่เลย
ไอ้เบิร์ดไม่ดิ
เอาตัวเองเอา เอา เอาไม่ เอา เอาน้องทราย ไอ้เปียก
เฮ้ย
ไม่เข้าก่อน
เอ๊ะจะ
แล้วไม่เดี๋ยวเอาเลยเฮ้ย
พอเลยเพ่ เก้า
เอา
ไหนก้าวเลย
ร้อน
ได้เพชรรักนะจุ๊บจุ๊บได้ไหม
พ่อเลยพ่อเลย เอาได้เลย
ไม่ดัง
ดังดัง
ไม่ดังที่ไม่ดังที่
ได้ยิน
ดังเลยดังเลยไอ้เจ้าคุยเป็นลมเลย
ลองได้เพชร เอามา
เปียกดี เอา
อ๋อโอเคเดี๋ยว
เปิดประตูให้บางทีเปียกดี
เอ๊ะเปิดบางที่ดิ
นี่บอกจะไปน้องบอกนี่เอารักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเปียกดีตา
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ว่าจะ
เอ้ยเราคนที่ดูไว้ได้ได้นะ
พอพอเลยพอเลยพอเลย
ไม่เคยฟังมาเลย
ได้ได้ได้โรน
แต่เป็นเรื่อง
เจ้าอาคุณ
ไม่ได้ต้อง
เลย
โรนเลย ได้คนได้หลาย ได้ยัง ไม่ได้เราไม่ได้โรนโรน
เปิดเปิดเบียร์
บ่ไม่เปิดระเบิดลงบ่
เรียกว่านั้นเรื่องนี้กับเบียร์ไม่เลย
ไม่ได้ล้างมาเลยเนี่ย
ติดหน้าประตูชั่วโมงเลยไปตะลุ่มบอลเลยดิ ติดอยู่หน้าประตูชั่วโมง
ส่งมัดเลนน้องส่งมัดแหลก
ตั้งไปใหม่เลย
เข้าไป
ใช่
ไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้า
พี่เข้าไปได้
ไม่ได้โดนหรอกไปเจ้าก็ดีได้โดน
หน่อยพี่ไทย
ไม่ได้แมวจะเข้าห้องอะไรใช่ไหม
นั่ง ดังบนนั่นเลยดังบนกระโปรงนั่น จากอีก
เดี๋ยวใส่จากฝั่งนี้หน่อยก็ได้
ยับ ใครเหนื่อยข้าวก็กินข้าวกันก่อน กินข้าวกันก่อนใครเหนื่อยข้าว
โอเค
ได้ยิน ลำโพงอยู่นู่นน่ะได้ยินอยู่ได้ยิน อุ้ยไปไหนเลยคนเราไม่เป็นมา
เจ้าบ่าว
ไป
ถอยหลังอีกนิดนึงเหรอ ถอยหลังอีกนิดนึงโอเคครับ โอเคนะหนึ่งสองสาม